นี่คืออัปเดตล่าสุดของเราครับ วดีรินครับ สามรหัส หนึ่งพัน ต้น นี่เป็นรหัสซึ่งมีดอกที่ใหญ่นะ ฉะนั้นการออกดอกของเขาก็เลยต้องช้ากว่าเพื่อนครับ แต่ออกมาแล้วก็ดูสวยนะครับ ดูสวย เนี่ยก็คือสองแถวครับ สองแถวนี้ นี่ครับ แถวนี้กับ แถวนี้ครับ เป็นรหัส ซึ่งมีดอกใหญ่ นี่ครับ ดูระยะช่อดอกก็สวยนะ สวยอยู่ ถ้าปลูกได้ก็คงจะตามคะแนนตามความรู้สึก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเพาะปุ๋ยด้วยหรือเปล่า แต่สวยนะครับ สวยมาก ลักษณะพุ่ม ลักษณะต้น ลักษณะดอกก็คือสวยนะ ให้ผ่านนะครับ ให้ผ่านเลยว่าดีรินเนี่ย ข้ามไปฝั่งนู้นอีกสามแถวก็จะเป็นอีกหนึ่งรหัสละครับ สามแถว ส่วนสามแถวสุดท้ายนั้นก็จะเป็นดอกไม่ค่อยใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ออกดอกก่อนเพื่อนเลย ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ดอกเขาจะเยอะนะครับ ดูลักษณะก็คือดอกจะเยอะ แต่ไม่ค่อยสวย นี่นะครับ ส่วนมากแปลงของเราเล็กๆเนี่ย ก็จะทำการพิสูจน์สายพันธุ์หรือของบริษัทต่างๆครับ ว่าสวนเราหรือทีมงานของเราควรที่จะปลูกอะไรครับ ฉะนั้นผลผลิตออกมาก็คือไม่ค่อยจะได้นะครับ อย่างแรกก็คือพื้นที่แหละครับ ซึ่งไม่อำนวยเท่าไหร่ก็คือเรื่องของน้ำ ซึ่งมันอมน้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับ แต่เราก็ทำเป็นแปลงสาธิตเพื่อจะพิสูจน์ว่าบริษัทไหนหรือสายพันธุ์ไหนที่มันโอเคครับ ได้ลองมาเกือบทุกสายพันธุ์ทุกบริษัทครับ แต่ก็ทำมาเยอะแล้วนะครับ สองปีกว่าๆ เกือบสามปีแล้ว ปลูกมาเกือบทุกๆบริษัทแล้ว ก็พอจะรู้ว่าเออบริษัทไหนที่แบบเขา take care เราดีไหม บริการดีไหม หลังการขายหรือว่าเรื่องของราคา เรื่องของอะไรเราได้ ทุกๆบริษัทน่าจะประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราสัมผัสผ่านมาก็คือ ประสบการณ์ของเรา ความมาตรฐานของบริษัทหรือว่าดอกหรืออะไรนี่ เป้าหมายของบริษัทเราก็ได้รู้นะครับได้ได้ได้รู้ไปบ้างแต่ที่เรารู้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรื่องของผลผลิต และคุณภาพของ คุณภาพของสินค้าเนี่ยครับ แต่นี้คิดว่าอาจจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วครับหรืออาจจะมีอีกสักหนึ่งแต่ว่า ด้วยหลายๆอย่างนะครับ เราอาจจะ ไม่อยากทดลองแล้วครับก็อยากจะปลูกลงไปเลยถ้าทดลองก็จะไม่ทดลองในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่ามันออกดอกไม่ ไม่พร้อมกันนะครับการเก็บเกี่ยวผลผลิต นี่ครับ ทีนี้ก็สีเหลืองออกมาเก็บได้ก็ ไม่เต็มที่ ถ้ามารหัสใหญ่ก็ยังไม่ออกดอกฉะนั้นการเก็บก็ มันจะออกในลักษณะของ เป็นการวิจัยหรือทดลองมากกว่าครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของ รายได้แล้วก็คงไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าก็ดีนะครับที่เรา มีร้านข้างหน้าแล้วก็สำรองเรื่องของ ทำดอกไม้กำหรือดอกไม้ไว้ขาย ก็เลย พอที่จะรับได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ นี่ครับเป็นวดีริน สวยอยู่นะครับสวยอยู่ ถ้าได้ดูแลดีๆแล้วก็ตามสเต็ปดีๆโอ้โห อันนี้ ตอนที่เราเด็ดดอกเด็ดยอดนะครับตอนที่เราเด็ดยอดสวยมากนะครับ ทุกร่องทุกแปลงนี่สวยมาก สวยทุกแปลงเลยแต่พอเด็ดยอดเสร็จปุ๊บฝนกระหน่ำลงมาแล้วก็บวกกับแมลง โอ้โห ชะงักไปเกือบเกือบยี่สิบวันนะครับเราปล่อยทิ้งเลย เราปล่อยทิ้งเลยนะครับเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ครับก็ยังถือว่าไม่ได้ดูแลเลยนะครับ โอ้ถ้า ตอนนั้นไม่ชะงักแล้วก็ไม่โดนเหตุการณ์เพราะว่าโอ้โหคงจะสวยมากหรอกนี่ครับ อันนี้ก็ชะงักไปเหมือนกันครับนี่ขนาดชะงักนะครับ ยังสวยเลย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าดินเราด้วยด้วยแหละครับดินเราที่บำรุงเริ่มกลับมาดีขึ้น เพิ่งปรับปรุงจริงๆไม่ถึงปีนะครับ ก็สัมผัสได้เลยถึงความ ถึงความมีคุณภาพของเขาครับ มันร่วนมันนุ่มดีมากนะครับ เป็นสัมผัสที่ดีแต่ถ้า ได้ก็คือ ระดับของพื้นที่ถ้ายกขึ้นได้ประมาณสัก สามสิบเซนติเมตรนี่โอ้โหปลูกได้เลยครับปลูกได้ทุกฤดูกาลเลย ก็ต้องปรับโครงสร้างใหม่ละครับของแปลงของระบบน้ำระบบทาง น้ำหรืออะไรต่างๆให้ได้ก็คงจะ ปลูกได้นะครับ แต่พูดถึงรหัสนี้ก็คือโอเคไหมครับ บริษัทนี้ ถือว่า โอเคนะครับ โอเค ถือว่าผ่านอยู่ สวยอยู่นะครับ ใบสวย ปลูกมาก็ ใบก็สวยอยู่ในลักษณะที่ว่า ปานกลางนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเราพอใจแล้วครับ แต่ถ้าดูแลได้ตั้งแต่ต้นผมว่า โอ้โห คงจะดีมากครับ นี่ ก็ตัดดอกก็ไปเรื่อยๆแล้วครับ ดอกก็จะออกมาประมาณนี้ ไม่พร้อมกันเท่าไหร่ นี่คือบทสรุปของเรานะครับ สำหรับ การทดลอง พันธุ์ดาวเรือง ของบริษัทต่างๆ เพราะว่าเมื่อวานก็ มีทางเกษตรอำเภอเกษตร ทางจังหวัดนะครับ เขามาตรวจเยี่ยมแปลง เป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับแปลงใหญ่โดยเฉพาะครับ ของจังหวัดสุรินทร์ เขาลงมาดูแปลงว่า กลุ่มของเราที่เป็นแปลงใหญ่ไม้ประดับ ทำกันจริงไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาก็ลงมาดูว่าเออ ได้งบประมาณไปแล้วได้อะไรไปแล้วเนี่ยทำกันจริงๆไหมก็ลงมาดูนะครับ แต่ไม่ได้ลงมาดูที่แปลงของเราหรอกครับ เป็นอีก หมู่บ้านหนึ่ง ก็ เขาก็ให้ความสนใจนะครับ มีความเป็นไปได้อยู่ มีความเป็นไปได้อยู่ แต่ว่ากลุ่มของเราเนาะ เป็นชาวบ้านธรรมดาก็ ต้องไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตยังไงค่อยว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ